เราต้องการจะทำให้คนไข้อะกลับไปมีชีวิตที่ใกล้เคียงปกติมากที่สุด ได้รับการพึ่งพาน้อยที่สุด แล้วสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุด เท่าที่ความสามารถของคนไข้นั้นๆจะมี คือก่อนอื่นครับต้องเล่าให้ฟังถึงความแตกต่างระหว่างการรักษาที่เคยมีอยู่กับสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ก่อนละกันเนาะอย่างแรกครับเวลาเราเจอคนไข้คนหนึ่งเนี่ยเรามักจะโฟกัสโรคหรือปัญหาที่มีอยู่ตรงหน้าหมายถึงในระยะฟื้นฟูนะครับ อันที่สองคือพอเวลาเราทำงานนะครับเราก็จะทำงานในแต่ละวิชาชีพเช่นนักกายภาพก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของงานกายภาพเป็นหลักเรื่องยืนเรื่องเดินนักกิจกรรมอาจจะมองเรื่องแขนเรื่องการพูดเป็นหลักอย่างเงี้ยครับทำหน้าที่ดีที่สุดในแต่ละวิชาชีพอันที่สามก็คือในเรื่องของเวลาการดูแลคนไข้อะครับเราก็จะโฟกัสปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้าซะส่วนใหญ่นะครับแต่คราวนี้เนี่ย อพอเรามาพิจารณาตรงนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดช่องว่างบางส่วนเราก็เลยพัฒนาการดูแลคนไข้ขึ้นมาให้หนึ่งเนี่ยการดูแลแทนที่จะดูแลปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ดูย้อนไปถึงภูมิหลังของคนไข้รวมไปถึง plan ถึงอนาคตของคนไข้ด้วยนะครับมันก็จะมาจากกระบวนการดูแลที่มันค่อนข้างจะละเอียดมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักประวัติการตรวจร่างกายการวางแผนการรักษาการประเมินการรักษาซ้ำนะครับรวมถึงการดูแลของสตาฟในทีมเนี่ยจากของเดิมเนี่ยที่เคยดูแลของแต่ละวิชาชีพเนี่ยเราก็จะคุยกันเยอะขึ้นทำงานกันเป็นทีมมากขึ้นโดยแพทย์ก็จะเป็นผู้ดูแลในภาพรวมเลยคราวนี้เนี่ยนักบำบัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดนักฝึกพูดรวมถึง care team และก็พยาบาลเนี่ยก็จะดูแลเรื่องความสามารถของคนไข้โดยอาจจะมีเภสัชกรดูแลเรื่องยาร่วมด้วยนะครับแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือครอบครัวครับเราจะให้ครอบครัวเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมของเราด้วยเพราะเราไม่สามารถดูแลคนไข้ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วตัวอย่างเช่นคนไข้อะมาฝึกกับเราอะใช้เวลาประมาณแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ว่าเวลาอีกเกือบเกือบยี่สิบ ชั่วโมงอยู่ที่บ้านเลยถ้าสมมุติว่ากลับบ้านไปแล้วไม่มี activity สิ่งที่ฝึกมาครับมันจะได้แค่ทักษะแต่จะไม่ได้การคงความสามารถของคนไข้มันก็จะไม่ตอบโจทย์คราวนี้เนี่ยครอบครัวก็เลยเป็นส่วนสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจุดประสงค์ของการดูแลแบบนี้ครับเราต้องการจะทำให้คนไข้อะกลับไปมีชีวิตที่ใกล้เคียงปกติมากที่สุดได้รับการพึ่งพาน้อยที่สุดแล้วสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่ความสามารถของคนไข้นั้นๆจะมีวิธีเหล่านี้ครับเราถึงเรียกรวมว่าเป็น Kaigo Do ครับคือการผลักดันให้คนไข้กลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดตามความสามารถที่ตัวเองมีในระดับที่สูงที่สุดที่เขาสามารถทำได้